เมื่อกี้ผมนั่งอยู่บนรถตู้นะครับแล้วก็มีเพื่อนผมโทรมาเขาบอกว่าอยู่ที่นี่พอดีนะฮะ เพื่อนคนนี้เป็นศิลปินซึ่งเป็นเพื่อนรักของผมอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็เลยแบบ ไม่ได้คิดเลยมากเฮ้ยเราขึ้นเวทีด้วยกันเลยดีไหมนะฮะไหนๆเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับ ปรากฏว่า เขาต้องไป swab ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะทุกคนต้อง swab จมูกแฟนก็ต้องโดนไปด้วยนะครับผมต้องขอบคุณมากนะครับและต้องขอโทษจริงๆที่ ทำให้จมูกของคุณ ถูกล้วงไปเมื่อกี้นะครับเขาอยู่ไหมฮะเขาอยู่ไหมฮะ ขอเสียงคุณติ๊ก Playground ครับผม จะเอาอะไร
สวัสดีครับ
ก็เราคีย์นี้ป่ะ คีย์นี้ป่ะ ปล่อยวางคีย์นะฮะ
ฮัลโหล
เฮ้ยคุณคุณมาแล้วดูตื่นเต้นกว่าผมเยอะเลยนะ
ผมอะตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่า
ทำไมครับ
ผมกลัวทำสแตมป์ล่มครับ
ขอคีย์เอขอคีย์เอฮะ จะเอาอะไร
ก็เชิญก็เชิญได้เลยตามสบาย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องยอมอะไรมากมาย เท่ากับวันนี้ที่เธอต้องการมีอีกคนพัทยา เธอจะมีใครเอ้า ฉันคงไม่เกี่ยวกับเธอแล้ว ทุกวันที่ดีๆที่เรานั้นเคยมีก็คงจะจบลงแค่ในวันนี้ที่พักจบแล้ว รักที่เธอเหนื่อยล้ามากมายพอจนยอมต้องปล่อยไป ถึงเธอดีเพียงใดฉันคงไม่เข้าไปสนใจ ไม่อยากจะกอดเธอขนาดไหนแต่ในวันนี้ ฉันคงต้องยอมปล่อยมือที่รักเธอออกมาเพื่อกอดตัวเองเมื่อเธอไม่สนใจฉันคงต้องรักตัวฉันเองและปล่อยให้เธอไปไกลจากตรงนี้อย่างไม่มีวันกลับมา
ติ๊ก Playground ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้มีคนขอเพลงเข้ามาครับเพลงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วพอให้ผมนึกถึงคุณเลย
ครับผม
เพราะคุณเคยร้อง cover ไว้ใน YouTube
เป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดเลยครับสแตม
เป็นเพลงที่คุณชอบที่สุดในชีวิตเลยฮะ
ใช่ขนาดนั้นเลยครับ
ชอบมากกว่าท่าฉลอมอีกฮะ
ผมไม่ชอบเพลงนั้นครับ
โอเค
ผมชอบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่าครับ แต่ว่าคือผมบอกแตมเสมอว่าผมชอบเพลงนี้ แต่ผมไม่เคยบอกสแตมว่าจริงๆ เวลาเราชอบเพลงอะไรเราอาจจะไม่รู้เนื้อเพลงนั้นก็ได้นะครับ
เอ้าเหรอ
แต่วันนี้เราจะมาร้องด้วยกันโอเคครับ
เดี๋ยวผมร้องเดี๋ยวผมช่วยร้องเดี๋ยวผมช่วยร้องขอกีตาร์หน่อยฮะขอกีตาร์หน่อยฮะผมให้ติ๊กดังๆอีกสักครั้งนะฮะ
เย้
ติ๊กมันชุดลำลองมากเลยนะฮะ
รับรองสุดๆแล้วนะครับ
พักที่ไหนครับคืนนี้พักที่ไหน
พักแถวๆนี้เลยครับ
โอเคครับ
ใช่ฮะ
อยู่กันจนจบไปฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวอยู่เชียร์สแตมจนจบแน่นอนครับ
แน่จบเพลงสุดท้ายที่คุณเนี่ยแหละ
พี่โจด้วยครับ ใครรอดูพี่โจยบอยครับ ขอเสียงหน่อยฮะ
เอาเลย
แน่นอนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็คงอยู่แถวๆนี้เลยนะครับทุกคนฮะ
เดี๋ยวพี่โจก็เรียกติ๊กมาอีกนะ อ่ะผมขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวอร์ชันติ๊กแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
ฉันคิดถึงเธอจะไม่รู้ว่าฉันต้องทำอย่างไร เมื่อความเป็นจริงมันบังคับให้ฉันไม่อาจโทรไปติ๊กร้องได้แล้วตอนนี้
ได้เลย
เขียนเพลง
จำได้แค่เขียนเพลง
เพื่อปลอบ
ให้ตัวเองท่องไว้ เขียนยากอยู่นิดนึงเพราะต้องคอยตัดคำว่าคิดถึงเธอออกไป
ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นจะคิดเหมือนกันบ้างไหม ถ้าฉันไม่ร้องเป็นเพลงนี้คงไม่มีวันทางออกไป
ถ้อยคำเป็นล้านคำข้างใน อยากให้เธอรู้ตัว แต่ก็กลัวเธอจะหนีไป ไม่ไหว
ที่เธอรักที่เธอได้รู้ที่เธอได้เห็น มันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มาจากใจฉันเพราะที่เหลือมันคือความรักที่มากกว่าเพื่อนกัน ไม่มีวันที่จะบอกไปขอ แค่เราได้คุยกันอย่างนี้
ให้เก้าสิบเก้าส่วนความรักที่มี ปล่อยให้ฉันกลืนมันไว้ข้างใน แม้บางทีปวดร้าวบ้าง ระหว่างทางอาจมีเสียใจ แค่ได้คุยได้พบบวกลบแล้วฉันสุขใจ แค่คิดถึงเธอจนไม่รู้ว่าฉันต้องทำอย่างไร โอ้ ทุกคนครับ
ที่เธอรักที่เธอได้รู้ที่เธอได้เห็น มันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มาจากใจฉันเพราะที่เหลือมันคือความรักที่มากกว่าเพื่อนกัน ไม่มีวันที่จะบอกไป ถึงความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่ได้บอกเธอ บอกมันอยู่เสมอด้วยดวงตาของฉันแม้ว่าเธอได้เห็นแล้วไม่เป็
เช่นกัน โปรดอย่าทำได้อย่าใส่ใจขอ แค่เราได้คุยกันอย่างนี้ ให้เก้าสิบเก้าส่วนความรักที่มี ปล่อยให้ฉันกลืนมันไว้ข้างใน
และนี่คือติ๊ก Playground
ขอบคุณมากมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้เขา
ขอบคุณมากมากครับ วันนี้ขอบคุณกระแตมากๆนะครับ ผมในฐานะ
ตรวจจมูกเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้สวอปมาเป็นไงบ้างครับ
โอ้เจ็บจมูกดีนะฮะ
เจ็บจมูกไปถึงหัวใจนะครับซิงเกิลใหม่จาก
ใช่เลยครับ
Playground นะครับ
เจ็บ <laughs> เจ็บจี๊ด
แทงจมูกทะลุไปถึงหัวใจ
หัวใจนะครับหัวใจพอนะฮะ
ครับผม ขอบคุณติ๊ก Playground นะครับขอเสียงให้เขาหน่อยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
เพิ่มความสนุกสนานในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับอยู่ต่อจนพี่โจยบอยมานะฮะ โอเค